จูนนะครับผมมาเล่น Roblox Counter โอ้ map อะไรครับเนี่ย
อะไรวะ
อะไรวะ
นี่เจอกัน Ancient ดิ
ไม่เอาเล่นไม่เอา Nuke ไม่เอา Nuke ไม่เอา Nuke ไม่เอา Nuke
เอาที่หลัง
ค่อยไปแบนรอบหน้า
ไม่รู้เลย แต่
เหมือนอินโฟโนบัตสองเลยไป มึงแบนดัตสองก่อน
จะแบนดัตสองเหรอฝั่งนู้น ดัตสองกราฟเราแค่สุดเอง
เออกราฟแม่งเป็นแท็กเลยดัตสองแล้ว
โอ้พาร์ทมาเท่ากันนะ
แอนชิโลฮัทเอ้ย50-50เว้ยใครก็ได้กดกูอีกคนนึงเออ เฮ้ยเฮ้ย50-50ได้โอพาร์ทว่ะ
พี่
แล้วไหน
แจ๊ด
พี่ขอถามเลยหน่อยได้ไหม
เหมือนไลฟ์กูแหลกเลย แป๊บนึงนะถ้าไลฟ์กูแหลกกูต้องปิดไอ้นี่ก่อน ปิด
แชทยาแชท
พอร์ตเนี่ยอะไร เจอ กลับแล้วแชท
แชท แชทตัว
โอ้ยโอ้ย โอ้โหไอ้ยี่เคาน์เตอร์แม่งเสียงดังชิบหาย
จริงพี่
โยโย่นี่คือเสียงจากเสรี
เสียงจากเสรีเป็นไงวะ
สวัสดีครับพี่เลมอนนะ
สรุปชื่อเลมอนหรือชื่อเสรี
ไม่รู้ว่ะยากจังเฉลยที
ไม่รู้อ่ะ
เฉลยทีดิ
สวัสดีครับ
ชื่อเสรีนะ
เสรี
ไม่รู้ว่าเล่นหมามาแล้วกี่ปี
เหี้ยอะไรสัส
เออยูจิน toxic toxic toxic
เฮ้ยอ๋อมันติด ตัว
โอ้ยโอ้ยโอ้ยเล็ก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 อ่า
อ้าว
ไอ้จุดอ้าว
โยนโยน
ฮัลโหล
ไม่คุยด้วยแล้วงอน
<laughs> อะไรวะ
จูนโยนเกมจูนโยนเกม
จูนโยนเกม
เฮ้ย
ไอจูนเป็นเก
จูนโยนเก
ติด
รถไฟมา
รถไฟมา
ขามันจะระเบิดแล้วเพื่อน
ไฟมา
กูมันใส่กรอบมาไว้ดูจากทรงละ มึงยิงไปขนาดนั้น
ไม่กูยิงขามันไม่โดนเกาะนะเอาจริง
ไม่ถ้าเป็นขาโดนเมื่อกี้ก็เจ็บหนักอยู่นะ
โอ้โหหัวระเบิดเลย51อ่ะ
กี่นัดอะ
5 นัด
กูยิงตัว19ตัว 10
เออใส่เกาะ โดนน่าจะโดนขาน่าจะโดนเกาะมัน
รักเขา
บายเราสองกูเท่มาก
เชื่อกล้ากูซื้อปืนนี้ได้ไหมกู full buy ละ
ไป AK 150นะ
เฮ้ย
เรื่องที่เสิร์ชเดี๋ยว
เฮ้ยอะไร มีอะไร
เฮ้ยอะไรเนี่ย
โอ้ยปิง
ขึ้นมินไหมขึ้นมินก่อนไหม
Now is the time
ปิงมันทำไมวะ
โอ้ยโมโลดอยกูโมโลดอยกูหลอน
ปิงมันดูดเลือดเหรอระวังโดนดูดควย
โดนแฟดแฟดแฟด
เอ้ย
เออ
แฟดแฟดแฟด
ดูดทำไม
ไลฟ์นี้แม่งมีแต่อะไรอันตรายอันตราย
โอ้ยตาบอด หลังต้นไม้โอ้ยโทษเลย
ต้นไม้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 
โอ้ยหัวลั่น
หลังหัวเลยไอ้เหี้ย
หัวโยกเลย ว่าฝั่งโน้นมันก็ reload อยู่นะ เสียงในห้องน้ำเลย
อุ้ยโมโลดอยกูตึงตึงตึง โมโลดอย กูอยากพูดคำนั้นมากเลยกูพูดไม่ได้
เก็บปืนนะเก็บปืนนะเก็บปืน
เฮ้ย
ไอ้จุดไหนไม่ดีแน่เลย มันอยู่ไหนเมื่อกี้
ทันได้ไหม
เหี้ย
เก็บปืนมาโยนให้เนี่ยโยนให้อยู่โยนให้อยู่เนี่ย
กูมีปืนเว้ย
เฮ้ย
กูจะโดนปืน
อุ้ยโหในสโมกไอ้สัตว์
แผ่นหลังซ้ายแล้วไม่ต้องห่วงรอรอรอ
แพน for you
เน็ตกูเป็นอะไรอ่ะอะไรวะ
ไม่รู้ เฉลยหน่อย
ไม่รู้อ่ะกู ไม่รู
nice perfect
้
เมื่อไหร่ไม่ได้ตั้งใจเว้ย
ไม่จูมึงใช้ในตัวเองยัง
โอ้ย
เออ ใช้เน็ตตัวเองเว้ย
กูเอ้ย
ก็คือกูตั้งกล้องไว้เตี้ย แล้วเหมือนตัว VTube กูแม่งกำลังเงยหน้ามองจอตลอดเวลา
ไม่เป็นไรเลย
เยอะ
เงย โอเค เออโดน
อุ้ย frame drop
ดีๆทำดีๆทำดีๆทำดี
อุ้ย frame drop
แปดขึ้นบน
พี่ลองไม่เห็นต้นไม้ระวัง ต้นไม้กินคนต้นไม้กินคน
ดูข้างบนอยู่ดูข้างบนอยู่ เบรเดต
ดูล่างอยู่ยังอยู่ไหน
ๆเอ๊ะ เดี๋ยว
Grenade out
กูอยู่ไหนเนี่ย
จนหลุดจนหลุดจนหลุด
หลุดไปแล้ว
คุยไอ้เหี้ย
หลังสอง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 ไปเลยหลังสองหลังสสอง
แม่งจะรู้
เอ้ยโดนนั้นหนึ่งโดนนั้นหนึ่ง เทกูเทกูหนึ่งสองสาม เทกูเทกูเทกู
โดนสองมุมเลย
อยู่หลังสองหลังสองหลังสอง
เก็บไหนวะ
หลังสองตัวหลังสองตัวระวัง
ขโมยรถขโมยรถขโมยรถ
โอ้เชียนั่นแหละ
ล้างล้างล้าง
โอ้โหเฮีย
กูเล่น4 ต่อ 3
โอ้โห
ขอบจอพอดี
ไอ้จูเน็ตไม่ดีแต่ตัดอะตอนนั้น
เออ
วันนี้มันเป็นเหี้ยอะไรก็ไม่รู้อะสัส
เน็ตอย่างเงี้ยแหละ เดี๋ยวดีเดี๋ยวร้าย ไม่แบบ
อืม
แม่ง
ดีอาจจะดีบ้างไม่ดีบ้างแต่ฝากตัวด้วยนะ
ไอ้เหี้ยไอ้ค่ายเขียวไอ้หน้าส้นตีน
เชียมึงว่าอุ่นใจกูเหรอ
มึงว่าอุ่นในกูเหรอ
ฮะ
อุ่นไหน
เฮ้ย
เออ
<laughs>
โอ้
What the fuck
แฟนมินนะ
มันไม่เทคลองเลยเว้ย
แฟนมินนะ มันมาหลังเราบ่อยเว้ยน่าจะมาจากไอ้ห้องข้างล่างอะ
ขึ้นกระไดมา
ผมชอบคนที่ใส่เข็มขัดดำน่ารัก
เฟดมี
เจ็บอยู่เจ็บอยู่เจ็บอยู่ มีปืนไหมยงจูนหรือไม่มี
อู
มี
้
เฮ้ยเฮียใกล้กว่าที่คิด
แต่ทีเตอร์
มันอยู่มิดอยู่มิดอยู่มิด
They talk about my one tap.
ปิดไม่ใช้ก่อน ปิดแฮกก่อน
ปิดฮะ
หมุนตัวหมุนตัว
ดิ
เฮ้ยโล ขวาใกล้ขวาใกล้
เออ
เฮ้ยหลังมา
เมื่อไหร่เว้ยเรา save เรากลับไปฮิตบีดีกว่าเว้ย
เร็ว ตัวเน็ตมายัง
กูเปลี่ยนใช้เน็ตตัวเองละ
อ้าวก็บอกให้เปลี่ยนแต่ต้น
เปลี่ยนไหม
ก็เปลี่ยนตั้งแต่ตาที่แล้วไง
มีแบบ
ไม่เปลี่ยน
มีคนรัดประตูเป็นเพื่อนกูสักคนหนึ่งปะ ที่เหลือรัดบีเมนหมด
ไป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 กูไปกูไปละกูไปกูไปแล้วประตู
ไปทุกคนป่ะ
มาใครก็ได้มาประตูหน่อย
โอเค
เดี๋ยวแม่งคนละประตูไอ้สัส
โอ้ย โอ้ยโอ้ยโอ้ย
ไม่ใช่
คมสัตว์
เฮ้ยช่วยยิงหน่อย
ยิงแล้วอะ
ยิงตัวนั้นน่ะ
กูจะตายแล้วเหมือนกันอะ
บนตวง
โอ้ยหัวกูเต็ม
คมอยู่
อุ้ยไอ้ห่าแม่งยังอยู่
ขวาขวาขวา
โอ้โน
ใจเย็น
เฮ้ย
โอ้ย
มันยิงศพกูซ้ำไอ้เหี้ยกูนั่งกินโยเกิร์ตอยู่กูไม่ได้ละ
<laughs> หลังต้องเหรอ
กูนอนเล่นด้วยซ้ำเมื่อกี้เนี่ย
เออ
<laughs>
หยามเนี่ยหยามเนี่ยเกิน
คนที่อย่างกูได้มือเข้าลูกพี่คนเดียว
โอ้โห
เออ
โอ้ย
โอ้โห กูใช้เน็ตตัวเองแล้วยังกากอีกเหรอ
มีแฟดปะกูไม่ได้ดูยูทิวอะ
มึงใช้เน็ตดีๆมันก็กากเหมือนเดิมเลย
ใครบล็อกกูวะอ๋อ
อ้าว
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 กล่องเขียว
อ้าว
เสา
ตายยัง
ยังลงไปลงน้ำแล้ว
ลงมาลงมาลงมา
ลงน้ำลงน้ำลงน้
ท้องสิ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 
อีกตัวสวย
ำอีกตัวนะ
สองตัวท้ายไม่รู้
อีกตัวนะ
แค่แฟง
ไม่มีไม่มีน้ำไม่มีน้ำไม่มีแล้ว
แค่ช็อต
เข้ามาเข้ามาเข้ามา
บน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 
เออ
มันโดนมึงนะเจ็บอยู่อะรออยู่
สวย
โอ้สวย
อาสนไม่รู้
ตัวท้ายไม่รู้
เฮ้ยเสียงมันช็อตเลยเมื่อกี้ ใช่ปะวะ โอ้ nice
อีกนิดหนึ่งอีกเม็ดหนึ่งอีกเม็ดหนึ่งอีกเม็ดหนึ่ง
สวย
nice
สวย
เอาว่ะเอาว่ะ
มีเคอยู่ศพกู
Portable play เอ้ย
ว้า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 
เอ้ย
ไอ้สัส
นี่
อ่ะโอเค
โดนไอยูจีนเอาคืน
เมื่อกี้กูเผลอยิงมึงวะ
แค่ 12,000คิดว่ามึงเก่งเหรอวะ
แต่
ดังเป้งเลยจูน
ยูจิน
หึอะไรนะ
เมื่อกี้กูเผลอยิงมึงปะ
ไม่รู้
ยิงยิงกู
ยิงใครไม่รู้อะ
ดูในแชทดิ
เออหรือกูยิงใคร
นี่มีในแชท
ไอจูนมันยิงใส่ยูจีนเนี่ยกูเห็นอยู่
เออ
เดี๋ยวกูปิด short
แล้วตัว
เป้ง
ให้
ไม่รู้ก็ไม่
เลย
ไปเลย
เป็นไร
เดี๋ยวกูปิด short ฮะ
ว่ารอบนี้มันจะแตกเบียง
ไม่แน่
เด็กกูด้วย ตากูบอด
นี่ไง
โอเคกูโดนมอลลี่มีสโมกไหม
ปิดไฟ นี่
ไม่มีไม่มี ดักตรงนี้ก็ได้นะ
สมองหาจัด โอ้ย
หมด
โทษ
เปียว
เจ็บอยู่ในน้ำ
เปียวเปิดประตู
เฮ้ยเชี่ยยิงไม่ได้
มึงบอกกูสิอยู่เปิดประตูไม่ใช่บอกเรียกกูเฉย มึงจะกูจะรู้กับมึงไหมเราไอ้เหี้ยเปียวมันคืออะไรอ่ะ
วางใน smoke วางใน smoke วาง smoke
โอ้ย
บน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 
กูเจ็บ
เจ็บอยู่ข้างบนอะตัวบนเจ็บอยู่
กูก็เจ็บ
เออจริง อุ้ยเข้าแล้ว
โอ้โหซ้ายออก
ได้ตองสักหนึ่งบนอีกหนึ่ง
I think you got it
ท็อกซิกหนึ่ง
โอเคซ้ายใกล้หนึ่งตัว โอ้
โอ้โห
โดนเฉย
อืม
เอ็นทีวะ
โอ้โห
เป็นที
ขาวจั๊ว
สัตว์มุมโคตรสวยเลยเมื่อกี้ เจ๋ง
โอ้ย97ไอ้เหี้ย
เป็นไลฟ์แปลกๆว่ะ พี่เอง
เนี่ยมึงกาก
ก็มึงอะ
เดี๋ยวกูเช็ค
อู้ ไหนลงมึงอะ
ไอ้สัส มึงจะเอาไงไอ้เหี้ย
เอาอะไร
เปิดแหลก
ก็บอกความจริงก็ไม่ได้อะไร
มิด มิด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 เข้าเอ
แหลกแล้วก็
ถ้าไม่ได้เข้ามิดมิดดูทรงถ้า
ได้
คือถ้ามันแหลกแสดงว่ากูเปิดไอ้นี่เยอะเกิน
ได้บีเอาบี
ไม่ต้องห่วง
ไปฟัง
เดี๋ยวเดินไปยิงห้าหัวให้
ไอ้ latency อ่ะ แบบก
ไปจัดการ
กันให้
ูตั้งเป็น ultra low เลย
อะไร รีเจนซี่เหรอ
เออกูตั้งเป็น ultra low latency
เฮ้ยจริงอ่ะ
ข้างบนข้างบนปาร์ตี้ปาร์ตี้ปาร์ตี้
อร่อยเลยอ่ะ
โอ้โหเปิด Legacy เลยเหรอ แรงจัดด้วย
ปิดห้องน้ำให้
ปิดไฟปิดไฟ
ระวังหลังไปข้างหน้าไปข้างหน้าไปลอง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 
ปิดไฟ ไปเลยไปเลย
ไปลองกูสู้ยากอยู่อะ
ได้แล้วไป
ไอ้แฟดกูว่า
กูนำให้กูจะตายละ
ปืนกูไม่เคยเลือก
มี
หลังมา มีห้องน้ำตวง
โดน Desert ไป Desert เม็ดหนึ่ง
สวยจวน
ไปเอาปืนไปเอาปืน วิ่งลงบีไหมวิ่งลงบีไหมไอ้เหี้ย
กูแพ้ ได้
วางอะไรวางอะไร
ลง
วิ่งลงบีเลย
กูลง
อุ้ยกล้าเกือบ
เออ
มา
เหมือนมีตรงนี้นะ
เนี่ยลืมไปว่ามัน
หนึ่งตัวหนึ่งตัวหนึ่งตัว MC MC กูยังไม่โดน
อยู่ในอดีตนี่หว่า
ไอ้เหี้ย
อยู่ในอดีตสักประมาณพักหนึ่ง ถ้าขนาดกูเปิด low
แม่งซีทีซีที
ได้
latency นะ
ระวังคอนระวังคอน
แม่งหนักเครื่องจัด
ดูข้างบนให้
บนตัวหนึ่ง มีบนตัวหนึ่งระวังคอนไว้ ตบลงมาแล้วตัว
ดู heaven อยู่
มองช็อตอยู่
เฟรมกู drop เฮีย เสียงเดินมาแล้ว
มุมกูเสียเปรียบ
กูจีนไม่
อุ้ย
กูจีนตาย
ว้าว heaven มี
ข้างบน ซ้ายมาตัว
ซ้ายมาซ้ายใกล้มาซ้ายใกล้มา
ช็อต หลัง
สวย อู
เอ็นที
้
นี่ไทย
มาแบท
ดูอะไรวะ
ฐานตากบไป
พี่ว่าไงถึงว่างั้นนะ
จริงพี่
โอ้คุกไปไหนเมื่อกี้ <laughs> ใส่ได้แล้ว
เกือบ
เออเล่นเล่นคอนนี้วิ่งคอนเข้าคอนดิ เป็นไงวะอยากรู้คอนเป็นไงวะฝั่งนู้น
กูลืมซื้อยูทีวะไม่เป็นไร
ไม่เป็นไรกูไม่มีตังค์ซื้อเหมือนกัน
คอนไม่ค่อยน่าเล่นเท่าไหร่
คอนมาเล่นข้างบนเปียว
ลงฮะ
เออก็ลงกันหมดเลย โอ้ยขากู
<laughs>
ได้ปะ
เทได้เทได้เทได้
สวย
กูโลอ่ะ
โดนแฟด
จริงกลับขึ้นไปเล่นข้างบนดีกว่าวะ
กำลังคือข้างบนระวังห้องน้ำ ห้องน้ำตัว
มาแบบ
เหมือนคอนมานะเหมือนคอนมานะ
โห
ไม่ได้ ตัวสองทางนี้
ความดับไหน
มองดอมคอน
ไทคอน
คอนคอนคอน
แม่งโยนของมาเต็มเลยสัส
ทำไมไลฟ์เคาน์เตอร์แล้วแม่งแหลกชิบหายเลยวะ
เหรอวะ
เออ
กูไม่เคยไลฟ์เคาน์เตอร์กูไม่รู้
เฟรมกู drop เฟรมกู drop จากแบบ100กว่าตอนนี้เหลือประมาณ60-70ไอ้
ใช้ game capture หรือใช้ screen capture
จุดตี ระวังมุมซ้ายล่าง
Windows Capture
อืม
ต้องใช้แบบจอแบบ สกิต้องเขาเรียกว่าอะไรวะ มันต้องใช้ screen capture อะ
เหรอวะ
เฮ้ยหลบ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 
เหี้ยหลังมา
มาลองปรับเป็น screen cap เลยแล้วกัน
มันต้อง cap ต้องสกรีนมันถึงจะไม่ดัก
ลองกัน
แต่ระวังมัน leak เกพออะไรของมึง
โอ้
อืม
พอ
เนี่ย
ทุกคนได้รู้รสนิยมกูอะไร
<chuckles> ไม่เป็นไรนะเว้ย
เมื่อไหร่จะ4 ทุ่มอยากเปิดกาชา
ยังเหลืออีกเหรอ
ปรับเป็น
เหลือวันนี้วันสุดท้ายละ
screen capture
ไอ
กูกดเป็น100 โล
กาชามันหมดอันนั้นอะหมดตี 5พรุ่งนี้อะ
ลองวิ่งยัดห้องน้ำดูไหม
ไปเดี๋ยว
เหมือนรู้สึกห้องน้ำเหมือนมีเหมือนมิด
มันสโมกมาตั้งแต่แรกอะมันดันมาลึกอะตั้งแต่แรกอะ
ไม่เข้าห้องน้ำจากอะไรก็ได้เข้าห้องน้ำจากรองก็ได้มั้ง
ใช่ใช่ใช่
หรือไม่จะวิ่งเข้าไปก็เอ็กซ์เพกมันด้วยอะอย่าวิ่งเข้าไปอย่างเดียว
สแปมเหรอหรือที่อะไร
สแปมสแปมโดน
ปาร์ตี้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 โลปาร์ตี้โลปาร์ตี้โลปาร์ตี้ตาย
มีตัวหนึ่งต้องเหลืออีกตัวหนึ่งตรง connect
เสียงเขาเนี่ยเสียงเขาเนี่ย
เฮ้ยโลโลโลเอ้ยมีตัวมันมีตัวมาเทรดมีตัวมาเทรดตรงบันไดมีตัวนึง
ได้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 มี connect ตัว connect ได้ตัว connect ตัวหนึ่ง connect ตัว
เอามาดิเอามาดิ
โอ้กูไม่มีเกราะ
ล็อกไปแล้วเนี่ย
กูไม่มีเกราะ
ล้อเล่น
กูยิงไม่โดน
จ้าเอ๋ล้อเล่นเว้ย
ไอ้นี่มันก็
<chuckles> อะไรวะ
ก็ระวังห้องน้ำด้วย
เออ calm down bro
เบอร์แป๊บนึงนะ
ซ้ายของจน
กูว่าอะไรฮะ
หลังตัวหนึ่งหน้าตัวหนึ่ง เออ
เอา
ไอ้เหี้ย
Was fully expecting it God damn.
เชี่ยได้สองทาง
ไอรอนโกเลมเป็นควยอะไร
เฟรมไม่ค่อยต่างจากเดิมเท่าไหร่หรอก แต่ก็ดีขึ้น
อืม
แต่ว่ามึงกัก
เหี้ยเอ้ย
<laughs>
ไม่เหลือ60เฟรมอะปั่นจัด
เออ
คิดคงไปไหนแล้ว
จะเข้าไหนกันแน่วะเนี่ย
รอไหมรอไหม
อะ
ลองโฮดูดิกูรู้สึกเหมือนมันชอบแหลมอยู่
มันเปลือง util เล่นอยู่อะไอ้เหี้ยเราค่อยๆเล่นก็ได้
เออกล้าถอยมากล้าถอยมา
ไม่เห็นขากู
เรามาดูหลัง
โดนอะไรวะ
สเตย์ไว้เดี๋ยวไปดูหลังกัน
มันยิงมา
โดนสแปม
โดนมันยิงสแปมมา
มันเห็นขามันเห็นขาตรงนั้นแหละ
โดนสแกม monster
อุ้ยไอ้เหี้ยมันดันมา
ไม่เห็นแล้วไอ้จน
มันต้องดันมาดีมันเห็นบอมแล้วไง
ดันมาใกล้ใกล้มาก อ้าว ใกล้นะใกล้ ตรงสนามเด็กเล่นอะ
โหสโมกบานเลย
เห็นได้หนึ่งตัวเลยตัวหนึ่งข้างหลังเลยตัวหนึ่งข้างหลังเลยตัวหนึ่ง
สวย เฮ้ยนี่อ่ะ ตรงนี้ได้
ไปอยู่ไปอยู่ไปอยู่
กูโลอ่ะให้กูทำไง
กูเหลือ35เลือด